เป็นมะเขือเทศพันธุ์หยังเหรอครับนี่
ก็มีมะเขือเทศเชอรี่ครับ
มะเขือเทศเชอรี่
ครับ
นะครับเนาะเฮาเฮ็ดข้างให้เพิ่นขึ้นเนาะ
แม่นครับเฮ็ดง่ายๆผูกใส่กับเสาโรงเรียนเลย
อืม
อันนี้มันท่านเลยมันท่านเลยง่อมครับมันง่อมมันเทียมันสีเทียมันสีหวานกันอย่างนี้แต่ว่าอันหันลูกค้าต้องการกับเก็บส่วนมากก็กับว่าอันกับอัน ลูกค้าไปสร้างก็ต้องเก็บไว้เพิ่นน่ะนะครับบางที
อืมต้องต้องต้องให้
แต่ว่าบ่พอส่งบ่พอไก่เราก็จะสร้างมาเป็นสิบโลเลยครับบ่มีส่งให้ก็อย่างนี้
ต้องให้สีแดงสดเลยนะครับเนาะ
แม่สีแดงสุดเลยยังสีหวานครับแต่ว่า
นี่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 บ่ได้ถึงขั้นว่าอันนี้ปานใดเนาะครับนี่เนาะ
แม่ครับยังที่ไหนมันเลยซ้ำนี่นะครับอันนี้ก็ชื่อว่ายังบ่ทันได้ง่อมมันนี่
ครับ
แต่ว่าหามันสมๆเปรี้ยวๆจังหน่อยแล้วเข้ามากินเกียกินพอดีบางที
เออ ใส่เกลือกินนะครับเนาะ
ครับส่วนมากก็กินกินสดนั่นแหละครับบ่ต้องจำเกียร์ครับเป็นผมนี่ ที่ว่าขันเพิ่นว่าเออมันเปรี้ยวมันก็จะจำอันจำจิ้มเกียร์จังหน่อยแต่ว่าขันมันจะมีพันธุ์หนึ่งปีปีหลังมันจะลองปลูกเบิ่งไอ้โซลาริโน่นะ
อืม ครับ
ที่เอาขายทั่วไปก็สองร้อยราคาแต่ว่าผมขายกิโลเจ็ดสิบบาทนี่ครับตัวนี้ปกติก็จะขายกิโลละร้อยกว่ากันตัวนี้ครับ
อืม กรอบดีเนาะครับเนาะ
ครับชิมเลยครับชิมเลยครับ
กรอบดีอยู่
อ่ารสชาติเป็นยังไงครับมันมันละคนกับมาคนกับมากันนะครับ
ผมมักอยู่ครับปกตินี่ผม ไอ้น้ำมะเขือเทศอยู่น้ำเซเว่นน่ะผมก็ไปซื้อกินอยู่ขวดละ
อ๋อ อ๋อ
ไอ้กล่องละสิบห้าบาท
อ๋ออันนี้ไปปั้นเลยนะครับปั้นใส่น้ำตาลเลยครับมีเครื่องปั้น
ครับ
มีเครื่องปั้น
ถ้าเขาเก็บตอนตอนเช้าเนาะครับเนาะมันจังสิอันนี้ดีเนาะแม่นบ่หรือหรือเขาเก็บช่วงเวลาใด
ก็ต้องบอกเขาจริง บ่มี เฮ้ยเขาหมูตัวนี้นะครับ อันนี้ความง่ายไม่ได้เก็บง่ายมัน
เออ
เรียกว่า ช่วงนี้ขันขันฝนตกไหมนะครับ พักคือกัน
เออ
ขันฝนตกไหมเนี่ยแวบเก็บมันสิขมแห้งเลยครับ
เออ
ขันบล็อกติ้วเนี่ยบล็อกติ้วมันก็จะสมแห้ง ฝนตกไหมมันต้องมันเป็นยัง
อืม ถือฝนเนาะ
ไงครับ อันนี้ขันมันมีรสชาติเปรี้ยวจังไรเนี่ยขันถือฝนมันอาจจะเปรี้ยวนะ
ครับ
ขาดไว้อีหยังอะไรหลายๆสวยเนี่ย
ฮะ
หลายๆเนี่ยหยัง
แก้วไม่ได้แก้วก็อันมีในคอร์ดตัวนี้หัน
มีทอดขาดหลายๆจะได้ร้อนมาจะขาดจะกัด
แม่มีในคอร์ด ร้อนไปที่เรากู
แกงหน่อย เอาไปเสียบรวดแล้ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแสดงมุ่งจังไงแดดแห้ง
บัวบ่เป็นหยัง หากันหลายแล้ว
เมื่อเอาไปปลูกยู่ยู่อะไรก็ว่าอย่างไรหรอไปปลูกยู่อาสมอันท่านจะบอกคุยคนเดียวอยู่ยังโน
อืม
สร้างอีกก็บ่ไหวแล้ว
มันมันสีมันสีหลาแบบ
ใส่ตู้เย็นนะครับเนาะ
แม่ครับใส่ตู้เย็นก็โอเคอยู่ครับแต่ว่าไว้ข้างนอกไว้ข้างนอกแล้วกันเลยไว้ข้างนอกมันเดือนเดือนกว่าๆก็ไม่อย่างเลยครับยังคงสภาพเป็นสดๆยุ่งเสียงนะครับ
โอ้ผักกะ ครับ
เป็นตัวเสื้อไปพัดเข่า พัดเข่าก็ได้
ที่ว่าขันขันว่ามันอีที่นี่ไม่รู้ว่ามันจะได้พ่อทิพมือบ่อะไรนะ
อืมอินทรีย์นี่เขาไว้ได้ดนเนาะ
แม่น
โอ้ผักกะ
แต่ว่ามันมันมันอาจจะเป็นความแข็งแรงของมันบ่จักไอ้ตัวนี้นะแต่ว่าขันไม่กระบอกเคยเห็นน้ำบานบ่เคยเห็นบานเฮานะสันขันขันเป็นขันเป็นไอ้บ่เคยเห็นเอ่อเคมีนั่น บ่เกินเจ็ดมือนะครับใส่ตู้เย็นไว้
อืม
เริ่มเปื่อย อันนี้ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเลยครับว่างไว้ข้างนอกนะครับเลยเป็นเดือนครับยังคงสภาพสดๆอยู่คือเก่า ก็ย้อนว่าเขาจะว่ามันบ่ลุ่งผิวเรามันมีความชุ่มชื้นหลาย
ปอกเปลือกออกแล้วแซ่น้ำแข็ง กรอบหวาน
เป็น เมล็ดพันธุ์มาจากต่างประเทศเลยแม่นบ่ครับนี่หรือมันคือไส
อ่าเจ้าของสวนเขาจะว่าอันก็จะสั่งมาจากอเมริกาเขาจะสั่งมาว่าเขาบอกว่าเขาจะบอกผมว่าเขาจะว่าเขาจะสั่งมาโลละล้านนะนะ
เออ
โลหนึ่งมันก็หลายในมันสิเป็นข้องเขาจะว่าจากเรา
<laughs> มันสิแม่นบ่จักแล้ว
แม่เราก็เป็นเกษตรอำเภอมาก่อนนะครับแถวนี้เราเล่าจากเกษตรอำเภอหรือว่าเป็นเกษตรไอ หรือว่าเป็นไอเป็นเป็นเกษตรตำบลหรือว่าจากจะว่าที่งานอยู่กรมวิชาการเกษตรเนี่ย
เขาปลูกจากลงแปลงนี่ ที่เก็บได้จักเดือนครับผลผลิต
พอดีมันมันมันจะนายออกว่าท่าน
อายุมันอาจจะอยู่ประมาณห้าเดือนนะผมคิดว่านะเพราะผมปลูกได้เดือนพฤศจิกาพอดีพฤศจิกาพฤศจิกาธันวา
เออ
มกรา กุมภามีนา
คันเขา ไอ้ดูแลดีๆนี่ก็สิเก็บได้ดนอยู่นะครับเนาะ
แม่ก็เจ็บประมาณอาจจะอยู่มาสามเดือนนะเพราะว่าปลูกก็มันสิเป็นกับหกสิบหมื่นนะครับ
ครับ
ของของบอนบอนปลูกอยู่ดิ
ปลูกอยู่ครับผมเห็นอยู่เบิ่ง
อ๋อแม่แม่แม่บอนปลูกอยู่
เบิ่งในเฟซ โอ้ผักก็กำลังงามเนาะครับเนาะ
อันนี้มันมันมันช่วงนี้บ่ค่อยงามไปเลยแต่ว่ามันมันรับแสงหลายช่วงนี้แสงมันหลายมันไงเร็วเลยครับแต่ว่าความกรอบอาจจะบ่ค่อยได้ช่วงนี้นะ
ครับ อืม
แต่ว่าคำเป็นช่วงปีใหม่กรอบนะครับกรอบใหญ่ต้นใหญ่นะครับ
ช่วงอากาศ
อากาศได้แล้วก็แสงได้
แดดแดดแดดบ่แห้งเนาะช่วงนั้นเนาะ
แม่ครับตัวนี้แดดจัดแต่ว่าใหญ่เร็วแต่ว่าบ่ค่อยกรอบ
ครับ
ตัวนี้เก็บผักเมล็ดพันธุ์นะครับพวกเม็ดคอร์ดตัวนั้นเป็นเป็นโอกโอกลีบ
อืม
ตัวนี้เม็ดคอร์ดนะครับเม็ดคอร์ดเก็บเมล็ดพันธุ์
ในส่วนส่วนผักอ้วนนี่เฮาอยู่โคกหนองนานี่เฮาสิได้เอาลงไปบ่ครับ สิเอา ไปปลูกทางพุ่นบ่สิมีโรงเรือนจังซี่บ่นั่นนะหรือ
ต่อไปอนาคตขันมีแรงงานนะครับคือแรงงานคือผมมีคนคนเดียวเนาะตอนนี้เคยอยู่นี่กะ กะอันเฮ็ดเฮ็ดบ่ทัน <laughs> ก็เฮ็ดบ่บ่อันแห้งแห้งกับบ่พอน่ะนะแห้งกับบ่พอเฮ็ดแม่นเพราะว่างานหลายหนาแห้งนะครับ
ครับ เฮ็ดบ่ทัน ครับ
งานหลายหนาอยู่พุ่นก็จะเป็นพวกปลูกป่าสามอย่างเพื่อประโยชน์สี่อย่างนะครับ
อืม
ตอนนั้นอาจจะเฮ็ดเป็นฐานเตาถ่านจังซี่นะครับฐานคนมีฐานจังซี่นะฐานฐานคนเอาถ่านเนาะ
เฮ็ด เฮ็ดเป็นไอ้สิเฮาบ่ได้ดูแลตลอดเนาะ
แม่นครับหรือว่าต่อไปอนาคตเขาไปอยู่พุ่นอาจจะเอาย้ายโรงเรียนไปพุ่นก็ได้จังซี่นะ
ครับ อืม
หรือว่าอาจจะ เฮ็ด คันเขาจะเป็นธุรกิจอีหลีเขาจะถึงขันเก่าหนาอีหลีอะนะเพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันมันมีอยู่เก่าขันเนาะ
ครับ
กับพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นจังซี่นะครับก็ไอ เก็บรักษาสร้างเครือข่ายไอเก็บรักษาขายสร้างเครือข่ายว่ามันอยู่เก่าเก่าขันนะนะ
ครับ
เก่าขันขันซึ่งขันเก่าหนาที่จะขยายไปหุ่นมันก็สามารถเป็นไปได้จังซี่นะครับ
อืม
ตอนนี้เขาก็เฮ็ดพออยู่พอกินศึกษาหาความรู้นะหาความชำนาญงานหาชำนาญการไปสักก่อนนั่นนะครับ ต่อไปต่อไปเขาอาจจะมีทุนมีแรงงานเขาอาจจะเฮ็ดก็ได้จังซี่นะครับ เขาก็บ่ต้องไปมั่วย่อไม้ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับคือตามขั้นตามตอนมันนะครับ สิไปกู้เงินหาทุนหาหยังมาเฮ็ดมันก็โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์รักโมเมนต์รักการที่จะเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงนะ
ครับ
เขามีซ้ำยังไงซ้ำนั่นนะฮะ
เออ
มีจังได๋เขาก็อยู่จังซั่น
คอยอันนี้ขึ้นไปเนาะครับเนาะ
คอยทีละขั้นทีละตอนไปนะ
ครับ
ซื้อสะระแหน่สิซื้อมาจะ
บ่ต้องเฮ็ดให้ยาก
ซื้อสะระแหน่มาเบียร์มันซื้อมาสองถุงละถุงละสามสิบบาทนะ
เออ
ขยายไปเรื่อยๆคิดว่าจะขย
เอามาขยายเอาบาดนี้
แม่คิดว่าจะเฮ็ดห้านอีกห้านนึงนะขายยามฝนยามแล้งน่ะจะได้อยู่ตัวนี้
ครับ
ส่งแม่ค้า ต่อไปนี่ก็จะปลูกพวกขึ้นฉ่ายพวกหอมนะครับช่วงช่วงช่วงแรงมันจะปลูกยาก พวกสไลด์มันปลูกยาก ช่วงหน้าหน้าแรงมันจะปลูกยากจังหน่อยนะมันสิง่ายยากดูแลยากนะแต่ละเขาก็จะบ่ฝืนเขาแล้วนะแต่ว่าปลูกได้อยู่นะในผลผลิตพอสมควรอยู่นั่นนะแต่ว่ามันก็บ่หลายบ่ดีคือจังหน้า หน้านี่นะหน้าหนาวตอนนี้
แต่ว่าเฮามีโรงเรือนแนวนี้ก็สิได้เปรียบอย่างหนึ่งในหน้าฝนเนาะ
แม่หน้าฝนหน้าแล้ง
หน้าฝนนี่
หน้าแล้งก็พอได้อยู่แสงบ่แห้งกันนะเอาแสงเพราะว่าตัวนี้มันเป็นพลาสติกคันเลือกแสงนะครับ
ครับ
อ่าคันเลือกแสง ยู วี นะครับ ไม่ใช่ตาแสงแสง ยู วี ออกแสง ยู วี หลายเลย
หน้าฝนนี่สิบ่ มีปัญหาเรื่องอันนี้ปานใดอะนะเพราะว่า
แม่ครับจะว่ากับมีความชื้นของความชื้นต้องจะล่ามันมากนะครับโลกล่ามัน
ครับ คนปลูกก็สิบ่หลายปานใด
แม่นครับเขาจะได้ราคาในช่วงนั้นคือยังปีที่แล้วไอ้ขึ้นช่ายก็เพราะขี้หอมมันสิ
ครับ
เขาจักบาทว่าสองบาทสามบาท
เออ เพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวออกแล้วเขาเจ้าปลูกได้
แม่นอากาศมันไหลน้ำ
ครับ
ที่หนอนโรคแล้วต้องหาสมุนไพรมาฉีดอะไรแล้ว คือขันเอาหนอนมาอยู่เลยก็ขึ้นแล้วเลยครับนี่คือคือขันมันเป็นเว้าเป็นแวงจังน้อยสิก็บ่อยากขายให้ลูกค้าดิ
อืม
ก็คือตัดถิ่มเลยนะครับหรือว่าเก็บไว้กินเจ้าของนะ
ครับ
ขันขันนอนขันนอนลงเลยมันสิมีพวกเป็นเป็นห้อยจังซี่นะฮะนี่ฮะนอน
อืม
เห็นว่าต้นบ่งามจังซี่ก็ก็สิบ่เก็บขายนะครับซึ่งถ้าเชื่อก็ขี้คร้านกินก็เอาถิ่มไปซื้อแล้วให้ไก่อะไรไป
หนอนนี่เราต้องมาเก็บกลางคืนเนาะ
อ่าคือเขาจะฉีดสมุนไพรไรนะครับช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาฉีดแล้วนะครับ
ครับ
ต้องฉีดอยู่สม่ำเสมอเลยครับ มันเหม็นมันฉิวมันเหม็นไอ้พวกลูกสูงคนใหม่มันก็จะบ่มารบกวนนะครับแต่ว่าขันทิ้งระยะไว้สี่หามือสีมามันจะเริ่มลงแล้วนะฮะต้องสม่ำเสมอเลยครับพวกนี้
อืม ครับ
เพราะว่าเพราะว่าปกติแล้วมันจะมีสปริงเกอร์อยู่เลยหันบ่หดหันบ่ใส่ใส่สายยางหดดีกว่ามันเลยอารมณ์กว่ากันคือว่านี่นะ
อืม
หลังๆเขาในตัวแปลในลงแปลรู้แลแปลนะไอชิด
เออมันได้เบิ่งไปนำเนาะได้เช็กไปนำ
แม่ เจ็กไปนั่งดูแลไปนั่งว่าเออมันมีหนอนบ่สินะกันเขาใส่สายยาง กับกับบ่ง่ายกับบ่ยากเฮ็ดไอ้เกษตรอินทรีย์นี่ครับ เข้าใจมัน เรื่องบักม่วง
หลายต้นนะครับเนาะไอ้มะเขือเทศเนาะ
แม่แม่ต้นเดียวเห็นบ่ครับต้นแก่เลยต้นเดียวเลยครับ มุ่มันต้นเดียว
อืม ต้นเดียว
แม่ครับนั่นมุ่มันต้นเดียว
ต้นเดียวแต่เขาอยู่เดียวๆนี่สิออกเป็นพุ่มได้หลายเนาะครับเนาะ
แม่ ขนาดแจ้งกิ้งอยู่เลยครับช่วงช่วงข้างล่างแจ้งกิ้งออกนะ
อืม โอ้ให้ผลผลิตหลาย
ถ้าบ่แจ้งกิ้งข้างล่างออกมันจะส่งอาหารไปข้างเทิงไหลข้างใต้มันจะแยกขึ้นมา
ครับ โอ้ ครับ
จากเม็ดเมล็ดมะเขือเทศเม็ดเดียวนิดหน่อยนะ
เออ สูงเท้าเฮ็ดข้างขึ้นไปสูงก็แห้งสูงขึ้นไปเนาะครับ
หาเมตรครับพวกนี้มันคือได้หาเมตรด้วย
ขึ้นได้ห้าเมตรโอ้ มันสิได้เก็บสูงแน่เนาะ
แม่ครับพูดแล้วครับหยอดลงเลือดพูดแล้วหาเมตร
<laughs> เฮ็ดเป็นสุ่มไปเลยนะครับ โอ้ขึ้นหน่วยใหญ่เลยครับ
ลูกไก่ผมเอาปองขึ้นมาไว้นี่นะครับ
อืมว่าอยู่มัน <laughs> ไอ้อยู่นี่คือหน่วยใหญ่แท้ว่าซั่นดอก
เครื่องบนนี่มักชอบหุ่มลำไรนะครับ
อืม บ่มักแดดจัด
แม่นครับ
แล้วก็บ่มักห่มเลย
แม่นครับเอาหุ่มลำไรซ้ำนี่นะครับ
โอ้นี่นี่ครับมัน
ไปโปะ
ตอนเช้านี่รับแสงเนาะ
ครับ
มาช่วงบ่ายนี่อาจสิห่ม
ครับ
เออห่มห่มจากต้นยางนี่
ครับ
โอ้เพิ่นสิบ่มักแดดแห้งว่าไง
ครับบ่แบ่งบอกแดดแห้งพวกนี้เขาแดดแห้งอีตายก็มีกันเขาหดน้ำไปได้หลายนี่คล้ายๆว่ามันเกิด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 ความชื้นเป็นคล้ายว่ามันเอานะในหากมันน่ะนะ
ครับ อืม
ผมเคยปลูกปีปีที่แล้วอยู่ส้นผุนนะมันตายตายหลายต้นเกือบเครื่องนึงผุนนะผมเลยจับยามาส้นที่มันมีหุ่มนะ
อืม บ่มักแดดแห้งมันเป็น
ครับ
พืชจาก ต่างประเทศเนาะ
ที่ว่าประเทศไทยเนี่ยเพราะว่ามันปลูกได้ทุกอย่างครับ
อืม
มันเป็นพื้นที่อากาศกลางๆเนาะเป็นประเทศกลางๆประเทศมัชฌิมาบ่
ครับ
ประเทศกลางๆสามารถปลูกได้เบิดกันนะครับ สลัดเพื่อว่ามันสิปลูกได้ขนาดอยู่ภาคอีสานนี่
บักม่วงก็โอ้กำลังสิจับหน่อย
ม่วงแรดนะครับนี่
ครับ ก็สิเก็บได้อีกดนอยู่เนาะครับเนาะคัน ฮอดนาแล้งพุ่นละเพราะว่าคัน
แม่น
ดูแลดีๆนะครับเนาะรดน้ำดีๆนี่ครับเป็นสุ่มทางเขา มะเขือเทศเชอรี่ มันก็ มันก็มีหลายพันธุ์เนาะ
คือกันกับ ราชินีกับชาลีเขาก็ว่าตัวเดียวกันรสชาติคือกันไว้คือกันเพียงแต่ว่าประเทศไทยต่างซื้ออะไรมันเป็นประเทศไทยอยู่ซื้อ
ราชินีราราชินีผมว่ามันอาจจะน้อยๆกว่านี้หรือจังได
คือกันครับ
คือคือกันเลยบ่
ขันขันปลูกสมุนแล้วสิกันน้อยใหญ่คือกันสินะครับ
เออแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์เนาะ
ครับแล้วจะสิตั้งซื้อเอามันก็แค่ซื้อคือว่านั่นแหละ
อืม